โอเคครับ วันนี้มาจังหวัดปราจีนนะครับ มาหาข้าวกิน พอดีมาเจอร้านนี้ไม่รู้ว่าอร่อยไหมนะฮะนี่ร้านเจกิจนะครับ นี่ร้านเจกิจได้ถ่าย นี่ร้านเจกิจนะครับ นี่ข้างทาง จัดเลยครับที่นี่ นี่สั่งเลย ต้มยำปลากดแล้วก็อ๋อนี่เลย เอ่อปราจีนบุรีเนี่ย ไม่ได้มานานแล้ว ก็เลยวันนี้ก็แวะมา มารับประทานอาหารก่อนมันอยู่ริมทางก็เลยดังหน่อย โอ้โห มาเรียบร้อยแล้วครับ มาดูเลยครับ มีอะไรบ้าง โอ้โห มีนี่อะไรเนี่ย นี่คือต้มยำปลา โอ้โห
ผัดเผ็ดปลาไหล
นี่คือผัดเผ็ดปลาไหลนะครับอื้อหือ
สามสหาย
นี่สามสหายครับ โอ้โห นะครับ นี่กินให้ดูเลย นี่ นี่ต้มยำก่อน อืมอันนี้มีเขาจะ อันนี้เขาอยากกินมานานแล้ว นี่ นี่ครับเออโอ้นี่ปลานี่เลย
โอเค
โอเคปลาแกเขาเรียกปลาแกเราก็ไม่รู้จัก
แกไม่ใช่ปลา
เออ เออปลาแกไม่ใช่ปลาชั้นเฮ้ย อืม
พอแล้วอะไร
อืม มันจะมุกนี่เลยไม่ใส่เห็ดด้วย ไม่ธรรมดาอืมมีหัวปลาด้วยนะเนี่ยโอ้ปลาน่ากินมากอืมจัดไป อืม อย่างนี้เราต้องชิมครับ อ่า ดูซิว่าอร่อยหรือเปล่าต้องดูหน่อยอ่าเดี๋ยว
สดน้ำ
ยังแซ่บเลย
ตื่นเลย
ไปดูเลย
สั่งนี้
ปลาแกปลาแกเจ้าเลยอืมเล่นเนื้อปลาด้วยเลย รสชาติเป็นสุดยอดมาก นี่ปลา ปลาไหลกันเลยทีเดียว
เมืองโบราณกับบุฟเฟ่ต์
เนื้อปลาไหลเนื้อปลาไหล
เมืองโบราณกับ กับอาหาร ใช่ไหมพี่
อืม
ได้ได้เดี๋ยว
ปลาแกปลาแก
ได้ค่ะ
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากร้านนี้ด้วยสบายๆเป็นร้านบ้านๆนะอร่อยมากเลย เจกิจ ร้านเจกิจริมถนน นะครับ ปราจีน ศรีมหาโพธิ์นะครับตรงใกล้ๆใกล้ๆกับ ก่อนจะถึงปราจีนบุรีนะครับ เยี่ยมครับนอกนั้นยังมีปลากดปลาอะไรมีอร่อยมากเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ